สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิว deck ของลูกค้าท่านนี้นะครับ เป็น Hazel of the Rootbloom นะครับผมก็คือเจ้ากระรอกนะครับ สี ดำเขียวนะฮะความสามารถของน้องกระรอกก็คือสามารถที่จะจ่าย 2 life แล้วก็ tap X untapped tokens นะครับ แล้วเราจะทำให้เราได้ mana สีอะไรก็ได้นะครับผม หลักๆก็คือจะเป็นโทเค็นชนิดไหนก็ได้ กระรอกเนี่ยจะเก่งเรื่องของการสร้างโทเค็นกระรอกอยู่แล้ว และใน deck เนี้ยเราก็ใส่คอนเซปต์เพิ่มเติมเข้าไปก็คือการสร้างโทเค็น food เข้าไปอีก ทำให้เราสามารถดึง ability ของเจ้าโทเค็นที่วางไว้บนสนามเนี่ย ปกติทั้ง food ทั้งtreasure หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็จะยืนอยู่บนสนาม ถ้าเกิดว่าเราใช้อาจจะต้องใช้การ sac มันหรือว่าอาจจะต้องจ่าย mana เพื่อมัน แต่ว่าเจ้ากระรอกเนี่ยสามารถที่จะเอาโทเค็นเหล่านั้นเนี่ยเอามา tap เป็น mana ได้เลยนะครับผม แต่ว่าใช้ได้เพียงครั้งเดียวเพราะว่าต้องจ่าย2 life แล้วก็ tap กระรอกด้วยนะครับผม แต่พูดง่ายว่าถ้าเกิดว่าเรามีโทเค็นเหลือเยอะๆเนี่ย โทเค็นทุกตัวก็จะกลายเป็นตัวจ่าย mana ให้เรา เราจะได้เอา mana อันมหาศาลเหล่านี้ร่ายการ์ดค่าร่าย5ค่าร่าย6ค่าร่าย7ที่ เรียกได้ว่าโกง turn ได้นะครับ แล้วก็ทุกๆจบ turn เนี่ยเราจะสามารถสร้างโทเค็นที่เป็น Copy ของโทเค็นอีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าโทเค็นนั้นเป็นกระรอก เราได้สร้างเป็น 2 ตัวเลย พูดง่ายๆว่าเรามีโทเค็นอะไรจบ turn เราได้สร้างโทเค็นเพิ่มนะครับผม แล้วถ้าเกิดว่าเราเป็นกระรอกอยู่แล้ว จะสามารถสร้างเป็นกระรอก 2 ตัว ดังนั้นการ์ด creature ของเราก็จะเน้นตัวที่สามารถที่จะ แน่นอนว่าจะต้องสร้างโทเค็นได้ แล้วก็สีเขียวเนี่ยก็จะเด่นเรื่องของการ ramp mana อยู่แล้วนะครับผม ที่จะ tap ให้ mana เขียว แล้วเนื่องจากที่เรามีโทเค็นเยอะจะมี permanent เต็มสนามไปหมด เราก็จะมี creature หลายตัวที่ใช้ความสามารถเนี่ยซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นสีดำนะฮะเราจะ sac permanent ของเรา sac โทเค็นของเรา เพื่อเอามาโจมตีคู่ต่อสู้บ้าง เอามาจั่วบ้าง เอามาขุดบ้าง นั่นนู่นนี่บ้าง เราจะใช้จำนวนของเราเข้าว่าอย่างเช่นเรามีฝั่งเรามี 20 ตัว ฝั่งเขาจะมี 3 หรือ 4 ตัว เราก็จะเอา 3 ตัวกากาของเราเนี่ยไป trade 3 ตัวเก่งๆของคู่ต่อสู้ ก็จะทำให้ deck ของเราสนามของเราค่อนข้างที่จะได้เปรียบคู่ต่อสู้นะครับผม ก็จะเนื่องจากการเนี่ยเราจะมีใช้การ์ด เกิดเยอะนะครับ ตายเยอะจั่วเยอะเนี่ย เราก็จะมีการ์ดที่อยู่ในหลุมด้วย มันจะมีการ์ดบางใบที่ใช้ความสามารถของการที่จะ remove หรือ exile การ์ดในหลุมทิ้งไป ที่ทำให้สร้างประโยชน์อื่นๆได้อีกนะฮะ เรียกได้ว่าเป็นการ์ดที่ค่อนข้างที่จะแพรวๆนะครับผม สีเขียวดำเก่งเรื่องโทเค็น เก่งเรื่องการฆ่า เก่งเรื่องการจั่ว เก่งเรื่องการลด life นะฮะ เก่งสีเขียวก็สร้าง food token ได้นะฮะก็พอเราลด life เองเราก็สามารถเติม life เองด้วย food token ได้นะครับผม แล้วก็ความสามารถที่แถมมาคือ Menace Menace ก็คือโจมตีเข้าไปคู่ต่อสู้ต้องเอา 2 ตัวมาบล็อกแล้วครับ แล้วก็ยังจะมีแถมอีก Landfall หลากหลายที่อยู่ใน deck เนี่ยแม้ว่าจะหลักมาจากหลากหลายชุด แต่ว่าธีมค่อนข้างที่จะเข้ากันมากๆเลยนะเป็นธีมแนวธรรมชาตินะฮะตัวหลักของเรามาจากชุด Bloom Burrows แล้วก็เลือกการ์ดที่ค่อนข้างที่จะมีความเป็นต้นไม้ เลือกการ์ดที่มีความเป็นสัตว์ป่า มีกบมีอะไรเข้ามาค่อนข้างจะเป็นธีมสัตว์แถมเข้ามาเยอะหน่อยนะฮะ นอกจากนั้นก็เป็นพวกคนป่าแซมแซมเข้ามาบ้างนะครับผม แล้วจะมีการที่เล่นกับ food token เยอะพอสมควรเลยนะฮะนี่ก็ต้นไม้ถือว่าใช้ค่อนข้างที่จะเข้ากันมากๆเลยนะครับผมนี่ก็วางเม็ดสารพัดประโยชน์นะฮะ สามารถที่จะสร้าง treasure ก็ได้นะฮะ ตัวนี้ก็สามารถสร้าง food นี่ก็ได้ mana ตัวนี้ถ้าเกิดว่าเรามี food เยอะจะสามารถที่จะกินตัวนี้ได้ฟรี เพราะว่าตัวนี้เรา sac food กระโดดเข้ามาบนสนามได้ฟรีๆตลอดเลยนะเหมือนเจ้าแมวที่มี 9 ชีวิตแล้วก็เข้ามาบนสนามได้ตลอดขอแค่มี food ในการเลี้ยงมันนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรา sac one or more food นะฮะจะสามารถสร้าง green squirrel ได้ เรียกได้ว่าเป็น combo เลยนะฮะ sac food ได้ green squirrel นะครับผม ตัวนี้ก็จ่าย1 life จั่วการ์ดนะฮะ หลากหลายนะครับ ถือว่ามีความครบครันอยู่ deck นี้เป็น deck เขียวดำที่เรียกได้ว่าเก่งอันดับต้นๆนะฮะ แล้วก็ไม่แพงด้วย งบประมาณที่ใช้ในการจัด deck นี้แค่ประมาณ 2,300 บาทเท่านั้นนะฮะ ไม่ถึง 100 ดอลด้วยซ้ำนะครับผม Instant ที่ใช้ก็จะเป็น Instant ที่ใช้ในการกำจัดนั่นนู่นนี่นะฮะ Spot Removal นะครับผม สามารถยิง2ลบ2ลบ2ฆ่า creature ตัวเก่งๆได้ แล้วก็ลบ1รอบวงนะฮะ ขอยังไงต้องพยายาม buff ให้กระรอกน้อยของเราเนี่ยไม่ตายก่อนนะฮะค่อยใช้ท่านี้นะครับ แล้วก็การที่ใช้ sac กระรอกของเราสังเวยในการใช้จั่วนะฮะวันนี้คล้ายๆกันเลยนะครับผมเป็นคนละชื่อกันความสามารถเหมือนกัน อันนี้ก็ใช้จั่วเรียกได้ว่าเป็นการเติมมือนะการเติมกระสุน Each player sac three creatures นะครับเขาจะต้อง sac ตัวเก่งๆ เราก็เอาตัวกระรอกที่มีอยู่แล้วมากมายออกลูกออกหลานเนี่ย sac ทิ้งไป เราเรียกได้ว่าเป็นการ trade ที่คุ้มสุดๆนะฮะจะมา protection อะไรจะมาใส่ enchantment จะมา indestructible ไม่สามารถป้องกันการ sacrifice ได้นะฮะ อันนี้ก็สามารถ return การ์ดจากลงหลุมมาได้นี่ก็เป็นการ ramp mana นะฮะนี่ได้จั่วนะฮะเน้น ramp เน้นจั่วเรียกได้ว่าเป็นพื้นฐานที่ทำให้เรามีอะไรเล่นบนมือตลอดไม่มีเหงาแน่นอน ต่อไป enchantment ก็เป็น enchantment ใช้ในการ ramp enchantment ที่ใช้ในการ food token สร้าง token ตัว beast นะฮะทำนั่นทำนู่นทำนี่ เรียกว่าเป็นธีมเดียวกันหมดเลย แล้วก็เมื่อมี creature ของเราตายคู่ต่อสู้ลด1 life นะฮะทุกทุกคนเลยด้วยซ้ำนะครับผม ถ้าเกิดว่าเราสามารถ deck เนี้ยค่อนข้างที่จะง่ายในการสร้าง combo infinite นะฮะ อันนี้ต้องไปศึกษากันเพิ่มเติมนะครับผมว่าทำอย่างไรนะครับผม มีการที่เข้าคู่กันเป็นจิ๊กซอว์มากมายเลยทีเดียว เขียวดำเนี่ยขึ้นชื่ออยู่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราสามารถสร้าง Infinite Mana ได้ สร้าง Infinite การจั่วได้ Infinite เกิด token Infinite ตายได้เนี่ย จะสามารถใช้การ sac ยิงนั่นนู่นนี่ใช้ในการจั่วหรือว่าเอา token เอา mana ที่มีเยอะไปใช้กับ Walking Ballista ได้นะถ้าเกิดมีงบในการเพิ่มเติม อันนี้จะเป็น land เขียวแดงนะครับเป็นเอ้ยไม่ใช่เขียวแดงเขียวดำ Golgari นะฮะเป็น land พื้นฐานนะฮะที่ใช้เป็นประจำอยู่แล้ว ไม่มีอะไรโดดเด่นนะครับผม แล้วก็ Basic Land ถ้ามีงบยังสามารถที่จะจัดเสริมเพิ่มเติมเป็น land เดินได้ หรือว่า land shock land fetch land ได้อีกนะฮะอันนี้อยู่ที่งบของเราเลย อันนี้ก็เป็น Planeswalker พื้นฐานที่ใช้คู่กับสีดำเขียวนะฮะ ตัวนี้ไม่แพงทั้ง 2 ตัวแล้วก็ความสามารถถือว่าใช้ได้เลยนะฮะ ถ้าเกิดว่าเรามี creature ยืนยิ้มอยู่บนสนามสัก 20 ตัวเนี่ยคู่ต่อสู้อาจจะไม่กล้าตีทำให้เราสามารถที่จะสร้างเม็ด loyalty counter เผื่อว่ามาใช้ท่า ulti ได้นะครับผม ถ้าเกิด ulti ได้เนี่ยเรียกได้ว่าชนะไปแล้วกว่า 80% Artifact ก็ดูไปแล้วเนาะ Artifact ไม่มีอะไรนะครับ Artifact ให้แน่แล้วก็แน่นอนว่าในเมื่อเราสามารถสร้าง 1 1 โทเค็นได้เยอะเนี่ย Skull Clamp เนี่ยเป็นใบที่ผมลงทุนใช้งบประมาณของ deck นี้นะครับ ใช้ในการเชื่อจ่าย1 Colorless Mana Sacrifice 1ตัวจั่วได้ 2 ใบ สุดๆ เก่งสุดๆเลย จ่าย 1 จั่ว 2 มีที่ไหนนะครับผม ที่เหลือก็ land โอเค เรียบร้อยแล้ว แล้วก็สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดเลยก็คือโทเค็นทั้งหลาย ซึ่งผมก็ได้เลือกมาจากตัวที่ generate มาจากของใน deck นี้นะฮะ ก็ให้ไป Squirrel 4ตัวพี่น้องเลยหน้าตาเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับที่เหลือก็เป็น Treasure Spider Rat นะครับ Human Golem Goat Food ใช้เยอะ Beast 2 ตัวนะครับผม ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจจัด deck นะครับ มีงบประมาณเท่าไหร่สนใจจัดตัวไหน ทักมาทางเพจลุงจิได้เช่นเลยนะครับ ตอนนี้คิวไม่ยาวเลยนะครับ อาจจะประมาณ 4-5 คิวเท่านั้นเอง ทักมาได้เลยครับ สวัสดีครับ